สวัสดีค่ะสำหรับปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่ากระแสรถครอบครัว SUV อะค่ะ ได้รับกระแสดีมาก ๆ เลย และ Toyota ของเราเองเปิดตัวมาพร้อมกันค่ะ ในปี 2020 เนี่ยในรถครอบครัวอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นค่ะ และได้รับความนิยมและยอดจองเยอะมาก ๆ เลย เจ้า 2 รุ่นนี้นะคะ Toyota Cross และ Fortuner Legender เนี่ยค่ะ และวันนี้ค่ะแต้วจะพาไปรับชมนะคะ ว่าเจ้า 2 รุ่นนี้เหมาะกับครอบครัวของคุณลูกค้ายังไง และคุณลูกค้าจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะกับครอบครัวของท่านนะคะ ก่อนที่แต้วจะพาไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ของ TOYOTA PREMIUM ของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ Toyota Corolla Cross ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่ากระแสนิยมดีมาก ๆ เลย มันดียังไงเรามาดูกันค่ะ ออกแบบมานะคะ ให้ทันสมัยด้วยเครื่องยนต์ที่มีตัวด้วย 2 เครื่องยนต์นะคะ เรามาพูดถึงตัวเครื่องยนต์ก่อน ตัวเครื่องยนต์นะคะ มีเลือก 2 ถ้าคุณลูกค้าต้องการความปูดปาร์ตหน่อยอะค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ CVT นะคะ 7 สปีดตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แล้วที่ขายดีมากๆเลยค่ะ เราต้องให้เขาเลยในส่วนของการประหยัดน้ำมันในรถครอบครัวนี้นะคะ เพราะเขาเป็นพลังงานไฮบริดค่ะ เป็นพลังงานทางเลือกที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ 23 กิโลต่อลิตรโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ในยุคของการประหยัดน้ำมันนี้จริง ๆ เลยนะคะ ข้อดีของเขานะคะในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้นะคะ เป็นการทำงานร่วมระหว่างพลังงานเครื่องยนต์และพลังงานไฮบริดมอเตอร์ไฟฟ้า เห็นได้ชัดเลยโลโก้นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดค่ะ ออกแบบกระจังหน้ามาค่ะ สวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ รองรับเทคโนโลยีใหม่เราจะเห็นกันในอเมริกายุโรปเขาใช้กันเยอะเลย ตอนนี้นำเข้าไทยแล้วพอมันมาในไทยปุ๊บ ลูกค้าเห็นถึงความแตกต่างใน gen ใหม่ๆสำหรับรถครอบครัวนี้นะคะ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถครอบครัวตอบโจทย์ความเป็นครอบครัวได้ดีจริง ๆ เลยค่ะ เป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่งค่ะ ลูกค้าภายในกว้างสบาย เดินทางสบายค่ะ ห้องโดยสารบรรจุถึง 487 ลิตรนะคะ ตัวนี้สามารถ 5 ที่นั่งได้อย่างสบายๆเรามาดูนิดนึงเส้นสายค่ะ ตัดมาที่เส้นสายภายนอกกันก่อนดีกว่านะคะ เรียกว่าไม่โบราณขับเป็นรถครอบครัว ทุกคนจะคิดว่าเป็นรถครอบครัวความโฉบเฉี่ยวความอะไรได้หายไปโตโยต้าได้ให้เส้นสายค่ะ เส้นสายที่ชัดขึ้นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะคมชัดตัดกับกระจังหน้าที่สวยหรูลูกค้า ล้อแม็กค่ะ รับกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เราให้ยางมิชลินมาค่ะ เสริมความนุ่มไปอีก ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง TNGA ค่ะ ลูกค้า แบกรับน้ำหนักของรถครอบครัวได้ทำให้ว่าไม่อืดนะคะ แล้วสามารถยึดเกาะติดถนนได้ อย่างที่แต้วเรียนคุณลูกค้าไปนะคะ ว่ารถตัวนี้เน้นเป็นรถครอบครัวและอเนกประสงค์จริงๆ เราเน้นมาที่ห้องโดยสารค่ะ กว้างขวางสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้ขับหรือผู้โดยสารทุกตำแหน่งนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ค่ะด้วยความที่เขาเป็น สีขาวมุกนะคะ เขาจะให้ มิติภายในเป็นสีแดงค่ะ นะคะ ตัวนี้ที่แต้วพาชมนี้ลืมบอกไปนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยค่ะ เพิ่มความทันสมัยด้วย moonroof ค่ะ นะคะ ตัวนี้มันจะมี moonroof จะเห็นได้เป็น moonroof แบบ pop-up รองรับน้ำหนักจากคาน rack สมมุติว่าเราเดินทางไกลอะค่ะ คุณลูกค้าสามารถ ใส่คานและแบกรับน้ำหนักได้เลยนะคะ เป็น moonroof แบบพิเศษค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ต้องพูดถึง Toyota เขาให้มาในส่วนเทคโนโลยีใหม่ๆเนี้ยค่ะ เรียกว่า T-Connect เรารู้กันอยู่แล้วบรรจุมาใน Toyota ทุกเกรดรุ่นเดี๋ยวนี้นะคะ ซื้อ Toyota ได้สิ่งพวกนี้ไปเลย การช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์บริการและการทำประกันภัยนะคะ ตัวนี้ T-Connect ตอบโจทย์ท่านได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ในขณะที่เราแบกของมานะ ปึ๊บ ไม่เปิด <laughs> จะเห็นว่าช่องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางเหมาะกับรถครอบครัวในขณะที่เราเดินทางจริงๆ นี้นะคะ แยกอิสระนะคะ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับช่องเก็บของด้านหลังนะคะ ออกแบบมาไม่ว่าเราจะเดินทางไกลอย่างที่แต้วได้เรียนคุณลูกค้าไปตอบโจทย์รถครอบครัวได้ดีจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวด้วยรถอเนกประสงค์ด้วย เดินทางไกลได้ด้วยประหยัดไปอีกค่ะ ค่ะ และสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross นี้นะคะ ก็จะเป็นรถนะคะ 5 ที่นั่งค่ะ เป็นรถที่เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมัน เพราะเป็นพลังงานไฮบริดเป็นเทคโนโลยีใหม่ และเป็นเจนแรกๆที่ Toyota นะคะ ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เป็นรถตอบโจทย์รถครอบครัวที่ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานจริงหรือว่าจะเดินทางไกลค่ะ มาถึงเจ้ารุ่นนี้กันนะคะ ที่กระแสตอบรับเรียกว่าฮอตมากๆเลยในตอนนี้สำหรับปี 2020 นะคะ เจ้า Fortuner ค่ะ ปี 2020 รุ่นนี้นะคะ หลังจากที่ Fortuner ของเราเปิดตัวมาเมื่อ 5 ปีอะค่ะ เจนแรกเลย เรียกว่าพอมาปี 2020 เป็นการเปลี่ยนแปลงเรียกว่า minor ค่ะ minor change ของ Fortuner และกระแสมันก็เลยตอบรับดีมากๆ ตอนนี้ยอดจองก็ถล่มทลายกันเลย รถที่แต้วเอามาให้ดูวันนี้นะคะ เป็นรุ่น Legender นะคะ ปี 2020 เมื่อก่อนเราจะคุ้นชินกับคำว่า TRD ค่ะลูกค้า ไอ้เจ้า Fortuner ปี 2020 เนี่ย มันจะมี 2.4 2.8 2.4 4 Wheel และ 2.8 4 Wheel แยก gen ได้กันได้อย่างชัดเจนระหว่าง Fortuner ปี 2020 และไอ้เจ้าตัวนี้ เมื่อก่อนเราจะเรียกว่า TRD เรามาถึงตัวนี้ Legender ค่ะ แตกต่างแค่เครื่องยนต์ออปชั่นของแต่ละเกรดรุ่นนะคะเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรามาเต็มๆในรถคันนี้ มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ลูกค้าเริ่มต้นที่เครื่องยนต์ 2.4 ด้วย 150 แรงม้านะคะ ออกแบบมานะคะ โลโก้ดูใหญ่ขึ้นค่ะ ความชัดเจนขึ้นในส่วนของโฉมเนี้ยค่ะ อย่างที่เราบอกเรามีการพัฒนาที่เราใช้กันมาในอเมริกาใช้ในยุโรปกันมากขึ้น พอมันมาอยู่ในไทยและเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยขายดีนะคะ กระจังหน้าค่ะ เส้นสายนะคะ เส้นสายออกแบบให้โฉบเฉี่ยว เขาจะไม่หลุดความเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ รถของ gen ใหม่ๆโตโยต้าเนี่ยเราจะเน้นในการแต่งหน้าแต่งตาให้มันหล่อขึ้น เพื่อรับกับสมรรถนะที่มันดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งค่ะ ลูกค้า 7 ที่นั่งนั่งได้จริงนะคะ 7 ที่นั่งใช้งานใช้สอยได้จริง เป็นรถเราเรียกว่าแบบลุยๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะมันเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ค่ะ ลูกค้า 4 Wheel ตัว 4 Wheel ก็เราก็จะมีเรียกว่า Sigma 4 เป็นระบบการจัดการ 4 Wheel ของ Toyota คนนี้ที่ชอบลุย ชอบสมรรถนะ ชอบความแรงของมันก็จะมาโฟกัสที่เครื่องยนต์ตัวนี้กันเป็น Fortuner ส่วนใหญ่นะคะ 2.4 2.8 2.4 4 Wheel 2.8 4 Wheel ก็ว่ากันไป ออกแบบมาค่ะ ล้อแม็กลายใหม่ทั้ง Fortuner ปี 2020 และ Fortuner Legender นะคะ แม็กก็จะเป็นลายใหม่หมดนะคะ เส้นสายนะคะ ตัวนี้อย่างที่แต้วบอกเทคโนโลยีไม่ต้องพูดถึง เทคโนโลยีที่มีมากับตัวรถ เป็นระบบเรื่องความปลอดภัย เป็นระบบความปลอดภัยต่างๆ TSS ป้องกันเตือนก่อนการชน ป้องกันออกนอกเลน ไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ มีระบบ cruise control ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย เป็นพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วค่ะ ทุกเกรดรุ่นนะคะ ตอบโจทย์เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี เป็นเกียร์แบบเกียร์ไทยที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้ว เรียกได้ว่ารุ่นนี้ค่ะมันสวยขึ้น เปลี่ยนแปลงมากขึ้น มี อย่างตัวนี้ค่ะมันเป็น Legender ทุกอย่างเขาก็จะตีโลโก้มาให้ชัดเจนขึ้นนะคะ มันจะใหญ่ ใหญ่ เพราะว่ามันเป็น 7 ที่นั่งนะคะ 7 ที่นั่งของ Fortuner สามารถใช้งานจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแถวหลังนะคะ คนที่สูง 165 นั่งได้แบบไม่เมื่อยล้าเลยค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ความแข็งแกร่งในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างตัวเนี้ยแหนบช่วงล่างที่ใหญ่กว่าเดิม นุ่มกว่าเดิม รองรับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเข้าโค้ง อย่างที่แต้วบอกไป ถ้าทุกคนที่ชอบความแรงความอะไร ต้องมาดูตัวนี้ต้องมาโฟกัสที่ Fortuner ทุกเกรดรุ่นของเรานะคะ อย่างที่แต้วบอกตัวนี้มันเป็นตัวท็อปค่ะ มันเป็น 4 Wheel ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ที่เป็นเอกลักษณ์คือระบบการจัดการ 4 Wheel ที่เรียกว่า Sigma 4 นะคะ หลังคาตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษของเขาเลยเรียกว่าเป็นตัวท็อปเขาก็จะเป็นขาวหลังคาดำ Legender เนี่ยมันจะแยกได้ระหว่าง 2.4 เนี่ยค่ะเขาจะเป็นเบาะหนังดำแดงนะคะเดินด้ายแดงแต่ 2.8 จะเป็นดำขาวเดินด้ายดำนะคะ อันนี้ก็เป็นโลโก้นะคะเราจะเห็นได้ว่า บ่งบอกถึงความเป็นรุ่นพิเศษจริงๆ Legender คำว่า TRD มันจะหายไปละนะคะด้วยเส้นสายด้วยช่วงล่างนะคะไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED แบบ Light Guiding นะคะเห็นได้ชัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมากับตัวรถนะคะระบบ TSS เนี่ยอย่างที่แต้วบอกว่ารถ Toyota ของในเกรดรถสูงๆของ Toyota เราจะเสริมมาปลอดภัยด้วยระบบ TSS นะคะทุกเกรดรุ่นเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota นี่นะคะห้องโดยสารใช้งานจริงค่ะ7ที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ เบาะหนัง ทุกเกรดรุ่นแล้ว ใน Fortuner ให้มาทุกเกรดรุ่นแล้วค่ะตอนหลังนะคะอเนกประสงค์จริงๆเสริมความปลอดภัยเราคำนึงถึงความปลอดภัยค่ะอันนี้สายเบลต์นะคะมีทุกตำแหน่งใช้งานได้จริงอย่างที่แต้วบอกอะค่ะมันเป็นรถเดินทางเป็นรถลุยๆเป็นอะไรจริงๆมันอเนกประสงค์ที่ว่า เราจะบรรทุกของข้างหลังก็ได้เบาะเนี้ยสามารถพับเก็บและแขวนได้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหารถ SUV ด้วยขุมพลังใหญ่นะคะมองตัวนี้เลยค่ะเจ้า Fortuner 7 ที่นั่งตัวนี้นะคะด้วยราคาเริ่มต้นที่ 1,349,000 บาทค่ะหรือจะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ้า Corolla Cross พลังงานทางเลือกไฮบริดตัวนี้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 989,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่แต้วพาชมเจ้าทั้งสองรุ่น Toyota Corolla Cross นี้และ New Fortuner 2020 นี้แต้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะข้อมูลดีๆที่แต้วให้ไปวันนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดในการตัดสินใจซื้อของคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถบ้านอเนกประสงค์รถสมรรถนะดีใหญ่โตของ Fortuner ปี 2020 นี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทดลองขับจริงนะคะทดสอบสมรรถนะของทั้งสองรุ่นนี้จริงเชิญที่ Toyota Premium ทั้งสองสาขานะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาในเมืองค่ะติดกับปีนังค้าวัสดุก่อสร้างนะคะและสำนักงานใหญ่พายชุมพลของเราเลยเซ็นทรัลมานะคะเบอร์โทรหรือติดต่อพนักงานขายได้โดยตรงเลย 055-005-555 ค่ะสำหรับวันนี้แต้วและทีมงาน Toyota Premium ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องเพจของเราแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะเพื่อมีสาระดีๆอะไรของเราเราจะได้นำเสนอเรื่อยๆค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ